20 ธันวาคม 2563 เลือกคนดีเพื่อพัฒนาท้องถิ่น วันที่ 16 ธันวาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกา นายกิจธนะ ธรากิตติรัฐ รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วย นายสาคร ชาติชำนิ หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นำคณะเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ร่วมประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ศูนย์สามพร้าว โดยมีนายกิตติคุณ ศิริโยธา ผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดอุดรธานี ร่วมรณรงค์เชิญชวนนักศึกษา และประชาชนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ทั้งนี้ นายกิจธนะ ธรากิตติรัฐ รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ได้กล่าวให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการเลือกตั้ง รวมถึงสิทธิประโยชน์ในการไปใช้สิทธิเลือกตั้ง และไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง และกล่าวเชิญชวนให้นักศึกษา และประชาชนในจังหวัดอุดรธานีไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ในวันที่ 20 ธันวาคม 2563 โดยมีนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ศูนย์สามพร้าว เข้าร่วมจำนวน 200 คน
เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส เฮ้!